ส่วนความคืบหน้าคดีฆาตกรรมครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่นล่าสุดตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปตรวจร่างกายและในช่วงบ่ายวันนี้จะนำตัวไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ตำรวจภูธรบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนำตัวนางพรชนกชัยปะและนายสมชายแก้วบางยางสองผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมนายโยชิโนริชิมาโตะครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่นไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางบ่อเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพันตำรวจเอกสมศักดิ์ชัยอมรส่งเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางเสาธงเปิดเผยว่าหลังสองผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวที่สถานีตำรวจตลอดคืนที่ผ่านมาได้กำชับให้เฝ้าสังเกตการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพบว่าทั้งสองมีอาการเครียดลดลงหลังได้พักผ่อนมากขึ้นส่วนการนำไปตรวจร่างกายก็เพื่อให้มั่นใจว่าสภาพร่างกายเป็นปกติคาดว่าจะทราบผลตรวจช่วงเที่ยงวันนี้และในช่วงบ่ายวันนี้จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปชี้จุดเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามเส้นทางที่ผู้ต้องหาให้การซึ่งมีการเตรียมกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่า หนึ่งร้อย นายดูแลความเรียบร้อย